อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาร้องเพลงของพี่จ๊อบบรรจบ
จ๊อบบรรจบ
ดูเธอทำครับผม
ดูเธอทำดูเธอทำทำไมถึงทำกับกัปตันได้ เนาะ
เงินก็ไปแล้ว
เงินก็เอาไปบัตรสวัสดิการของรัฐก็เอาไป รถไฟฟ้าก็เอาไป
รถไฟฟ้าเอาไปอยู่แต่ ยางก็ซึมแต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยครับ ดูแล้วไม่เปลี่ยนให้อะ
รู้สึกว่าจะมาบ่นแทนมาร้องเพลงเนี่ยนี่น้ำมะตูมนะครับน้ำมะตูมกินก็ชุ่มคอนะ
ขึ้นรถ
ไม่ใช่น้ำเหล้าน้ำเบียร์อะไรนะ
ขึ้นเลยครับ
ไม่ดี คนเราอย่าไปกินนะครับเหล้ายา
จัดไปเลยขึ้นไปโลด
เลิกได้เลิกเลิกไม่ได้ที่นี่มีขาย
ขึ้นไปเลย
ขึ้นอะไรล่ะมึงก็ขึ้นสิเนี่ย มันดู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 เธอทำเนี่ยมันกีตาร์ยังไม่ต้องขึ้นนะเนี่ย
อ๋อ ดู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 เธอทำ
มึงก็ขึ้นไปดิ
ทำไมเธอทำกับฉันได้
ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เอ๊ะเอ๊ะ
ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ รักกันชอบกันก็เลยว่าอยู่ ถึงที่จู่ๆเธอก็จากไป ของเครื่องใช้ก็ยังดูดี ซีดีบอมาเล่กับหายไป ฉันเก็บเงินสะสมซื้อทุกชุด แผ่นใหม่มันสะดุดเธอก็เอาไป ของเงินทองฉันจะไม่ว่า
เอ๊ะ อย่าเสื้อและกระชากของฉันไป
ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เอ๊ะ
กลับมาเถิดคนดีพี่รออยู่ ใครจะสวยใจจะรู้ฉัน เขาอะไร ฉันมีใจดวงเดียวเธอก็รู้ รู้รักเธอจนหมดใจ
รู้รักเธอหมดใจ
มีคนเดียวที่จะให้คงไม่มีค่า ผมจะเก็บไว้เธอนะอย่าทำลาย แต่เมื่อฉันมีเธอเธอมีฉัน เส้นทางสู่ฝันคงจะไม่ไกล
ดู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 เธอทำเธอทำเธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้ ดูดูดู เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้เย้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นั่นแหละลีดอยู่ โซโล่อยู่ ตื้อ
นึกว่าจะขึ้นนึกว่าจะขึ้นแล้ว
ยังไม่ขึ้น ลีดอยู่
ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ยาว ยาว
ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่ว่า
ดีๆจู่ๆเธอก็จากไป เก่าของเครื่องใช้ก็ยังอยู่ดี
กลับ จะหายไป
ลอตเตอรี่กลับหายไป ฉันเก็บเงินสะสมซื้อทุกงวด แผ่นใหม่มันสะดุดเธอก็เอาไป ข่าวของเงินทองฉันก็ไม่ว่า
โอ้
ได้เอาลอตเตอรี่ของฉันไป ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำเธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้เอ๊ะ
ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เอ๊ะ
ดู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 เธอทำ
เธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ อีกรอบดิดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ อะไรนะลอตเตอรี่ก็เอาไป แม่งเอางวดใหม่ไม่ว่านะงวดที่ตรวจแล้วไม่ถูกก็ยังเอาไป เอาไปออยไฟ พูดแดดส่องนะ เอาไอ ลอตเตอรี่เหรอ มีอะไรจะเสวนาไหมกับท่านผู้ฟังไหม
อันนี้นะห้ามควรทำนะฮะ
ห้ามควรทำ
นะฮะ
สรุปห้ามทำหรือควรทำ
ห้ามควรเลย
ห้ามควรทำห้ามทำ ไม่ควรทำ
ไม่ควรทำ
ทำอะไรครับ
นั่นแหละ
อะไรอีก
จะเสื้อกัญชากับลอตเตอรี่เนี่ยห้ามเอาไปอันนี้
เสื้อกัญชากับลอตเตอรี่ ซีดีบ๊อบมาเล่กับเสื้อกัญชา ห้ามเอาของฉันไป
แต่ว่าอันนี้ ไอ้ท่อนเมื่อกี้มัน ชักต
กลายเป็นเอาห้ามเอาเสื้ออะไรกัญชากับลอตเตอรี่เสร็จแล้ว ห้ามเอาซีดีบ๊อบมาเล่กับเสื้ออะไรกัญชาของฉันไป
เออ
เอาไปเถอะเขาของเงินทองจะไม่ว่า อย่ามาเสื้ออะไรกัญชาของฉันไป มันถูกกฎหมายแล้วทุกวันเนี้ย น้ำตาแตก อ๋อไม่ควรเอา เสื้อกัญชาไป ควรเอาเก้าอี้ไฟรถไฟฟ้าไปด้วยไหม
ฮะ
เก้าอี้รถไฟฟ้าควรเอาไปด้วยไหม
พอ
บัตรประชาชนควรเอาไปไหม
ไม่
ได้เมื่อคืนยัง
ได้แล้ว
ยินดีด้วย
แต่รถอย่างเดียว
แต่รถอย่างเดียวรถเปิดประทุนกันนั้นนะครับ รถไฟฟ้าด้วยเนาะ
ครับ อันนั้นมันไม่มีปัญหา
ของอีลอนมัสก์นะครับยี่ห้อเทสลา
จริงเหรอ
จริงเหรอ ไม่
อันนั้นของจีน ของไอ้ประเทศอะไรของ เยอรมันนะ
ของจีนแท้ๆเลย
เยอรมัน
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 ผลิตที่จีน
โอ้ย
เยอรมันอะไรเห็นภาษาจีนเต็มรถเลยแบตถอดออกมายังเป็นภาษาจีนอยู่เลย เยอรมันใช้ภาษาจีนเป็นภาษาราชการหรือไง
ซื้อจากจีนเลยเหรอ
จีนแท้ๆเลย
ซื้อจากจีนเหรอ
จีนแท้เลยไม่ได้ก๊อปจีนแน่นอนของแท้เลยจากจีนเลยไม่ใช่ของก๊อปแน่นอน
เอาละยาวของฉันไป
อย่าเอารถไฟฟ้าของฉันไป
เออ
เอาอะไรข้ามเอาอะไรของฉันไปอีก
หมดได้ละ
เฮ้ยมีเยอะแยะอะไรอีกห้ามเอาอะไรของฉันอีก
ไม่รู้
ห้ามเอาท่านผู้ฟังของฉันไป ขอให้ผู้ติดตามอยู่กับ ฉันไปนานๆอย่างในบอกว่าหมดแล้วเสื้อผ้าอีก
เสื้อผ้า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหมดหรือยังอยู่ในนั้นอยู่กับบ้านนั่นแหละไม่รู้หมดหรือยัง
ถ้ามันยังอยู่ที่เดิมอ่ะมันจะไม่หมดหรอกสสารไม่หายไปจากโลก แต่ถ้าเขาเผาอ่ะไม่เหลือ เอาเริ่มหน้าพะวงเริ่มทำหน้าพะวง เฮ้ยไปหาเอาใหม่เสื้อผ้าเยอะแยะหาไปใส่
ซื้อใหม่ได้แหละ
เออซื้อใหม่ซื้อใหม่ อ่ะเสื้อผ้าปล่อยมันไปมีอย่างอื่นอีกไหม เร็วพี่แสบหน้าครึ่งนึงแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ขอบคุณครับ